สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมาอัปเดตราคาใหม่ๆ อัปเดตโปรใหม่ได้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะมีโปรสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับของเดือนกันยายน เดือนที่จะมีการเปิดตัวในส่วนของ iPhone รุ่นใหม่นะครับก็คือ iPhone 14 ทั้ง สี่ รุ่น ซึ่งแน่นอนว่าหลายท่านก็กำลังรอคอยนะครับสำหรับ iPhone 14 ที่มีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งรายละเอียดของราคาทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับช่องของเราก็จะมีมาอัปเดตให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับทั้งซื้อพร้อมโปรแล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับรับรองว่ามีมาให้ดูกันครบทุกรุ่นสำหรับ iPhone รุ่นใหม่แน่นอนนะครับว่าเมื่อ iPhone รุ่นใหม่มีการเปิดตัวหรือว่ามีการวางขายนะครับ iPhone รุ่นเก่าก็จะมีการปรับลดราคาลงไปอย่างเช่น iPhone 13 นะครับก็น่าจะปรับลงไป สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท ยังไงผมก็จะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับ iPhone รุ่นเก่าทุกรุ่นก็รอดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 13 กันก่อนนะครับมาดูราคาล่าสุดว่ามีการปรับลดราคาลงไปไหมถ้าอยากจะซื้อตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าควรที่จะรอให้ iPhone 14 เปิดตัวก่อนนะครับซึ่งถ้าท่านสนใจนะครับยังไงมาดูราคากันก่อนเราจะอัปเดตให้สองครั้งต่อเดือนนะครับตอนต้นเดือนแล้วก็ตอนปลายเดือนบอกเลยว่าราคาน่าสนใจอย่างแน่นอนเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง รอได้เลยนะครับวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ iPhone 14 เปิดตัวอย่างแน่นอนไปเริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple นะครับช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ในวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้ก็จะมีการจัดแคมเปญ เก้าเก้า นะครับเป็นแคมเปญใหญ่ของทาง Lazada iPhone ลดราคาทุกรุ่นนะครับส่วน iPhone 13 ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตอนนี้ราคาล่าสุดก็เหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับร้านแรกนี้ iPhone 13 สองหมื่นหก หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับ iPhone 13 นะครับเครื่องโมเดลไทย No Activate เครื่องศูนย์ไทยเครื่องใหม่นะครับรับประกันศูนย์หนึ่งปีจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ร้านนี้ก็ลดเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งราคานี้ก็จะเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วยท่านไหนที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ที่สองของ Lazada ส่งท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาให้นิดหน่อยนะครับเหลือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada วันนี้นำมาให้เลือกซื้อกัน สาม ล้านนะครับซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์กันก่อนนะครับไปเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มเติมมาใช้ลดราคาได้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio เซเว่น นะครับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีครบทุกสีเลยนะครับความจุมี สาม ความจุวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับสำหรับราคาจากแอป Shopee อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทาง Shopee ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ทั้งโค้ดลด หนึ่งร้อย แล้วก็ลด ห้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี สาม ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เหมือนกันนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 13 จากแอป Shopee นะครับซึ่งถ้าท่านอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดก่อนก็กดเข้าไปดูได้นะครับลิงก์จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป เจ ดี Central นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับลดราคาให้ถึง สามพัน บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถ้าอยากจะได้เป็นความจุเยอะก็ต้องร้านนี้นะครับ iPhone 13 ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์จากราคาปกติ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางหรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ เจ ดี Central นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ iPhone 13 ในช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้หรือว่าอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับดูแล้วก็เปรียบเทียบได้เลยสำหรับราคาล่าสุดในคลิปนี้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับมาดูราคากันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับค่าย dtac ตอนนี้ยังเป็นโปรเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโปรโมชั่นแต่อย่างใดนะครับซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนก็จะเป็นการเปลี่ยนหลังจาก iPhone 14 เปิดตัวนะครับยังไงรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรามาดูราคาล่าสุดกันนิดนึงนะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับถ้าท่านย้ายค่ายก็จะซื้อได้ราคานี้คือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับส่วนโปรเน็ตทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สี่พันห้าร้อย บาทโปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากค่าย dtac นะครับก็จะประมาณนี้เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตอนนี้นะครับสามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองที่นำมาให้ดูกันนะครับเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมีให้เลือกครบทุกสีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ True Move H ได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับใส่โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นได้เลยราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ถือบัตร True Black Card เท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดของโปรทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่ท่านที่ไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทโปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทแล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทสัญญา สิบสอง เดือนทุกโปรนะครับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนใช้งานมามากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ติดสัญญานะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับรายละเอียดเหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่ส่วนโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่น หกพันเจ็ดร้อย เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสองพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท สัญญา สิบสอง เดือนทุกโปร ส่วนโปรสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ด้วยนะครับ ซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร เจ็ดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 13 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปร ais Hot Deal สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ราคา สองหมื่นสองพัน บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น โปรลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน เหมือนกัน โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปร ais Best Buy สำหรับลูกค้า Serenade นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนแถวด้านล่างนะครับ แบบแรกเป็นโปร ais Best Buy ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้า ais Best Buy ที่ไม่ติดสัญญาซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ลูกค้าทั่วไปนะครับ ราคาปกติคือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 13 นะครับ เป็นราคาในช่วงต้นเดือนกันยายนแบบนี้นะครับ วันนี้นำราคาทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ได้ดูกันนะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ